รสดีใส่ลงไป แกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ่งใส่เห็ด เดี๋ยวเห็ดฟางใส่ปลาร้าลงไป จวดจวด
ชิมแล้วนัว
รัวๆผักกะสิมีผักสะอมแล้วผักหวานบ้านแล้วก็มี ผักขม
หน่อไม้
ผักขม
นี่หน่อไม้
แล้วก็มีหน่อไม้มีเห็ด โอ้สปอตไลท์เฮา จั่ว
เดี๋ยวใส่เกลือก่อนนะ
ไฟขึ้นบึบๆเลย
ขาดเกลือไม่ได้ อยากกินไก่ทอด
ขาดเกลือไม่ได้โอ้ยแซ่บ
ที่ไหนอ่ะไม่มี
จวดจวดจวด มือเสียงฟดเบิบๆอยู่บัดนี้ ใส่ไฟสปอตไลท์ พี ปาดฟดเบิบๆอยู่ โอ้ ใส่ระบเกลือเนี่ยเร็วๆเกลือมาใส่เร็วๆ
เดี๋ยว มะนาวไหนล่ะ โอ้มะนาวเผ็ดเจียว
จวดเกลือลงไป
เดี๋ยวก่อนนะคุณนาย พอแล้วผักจะเปื่อยแล้วเนี่ยชิมได้แล้วเด้อ
จะซีดแห้งเด้มันห่อนเด้
โอ้ชิมเห็ดแล้วว่าสลัด แซ่บเด้อบอกไข่เด้อ
ปาดเอาคนขึ้นมาเบิ่งในตอนมันอยู่ไส เอ้ย ไม่เห็นหรอก สัตว์ เห็ดเผิงเมื่อนี้ไปเก็บเห็ดเผิงพี่น้องไป
เบิ่งเด้อจะให้ซีม
เสียซิมพุ่นว่ะ
เป่า
โอ้ย
นี่ซีมอีดีเด้อล่ะ
นี่ให้ซิมนี่พี่น้อง ตอนเห็ดเผิงได้ดิ
แซ่บแซ่บ ยกหมอก็ได้อีแม่
แซ่บแซ่บยกบ่เอายกยกยก ยกบ่ไป
ไข่เจียว
จวดไปเลย
ไม่ได้กินวันนี้ก็ขอโทษที
ใครไม่ได้กินจะได้เลยละ
เฮ้ย
ว้าวดูว่าแซ่บ
แซ่บปะ
แซ่บครับ
สุดยอด
สุดยอด
เดี๋ยวเอาไข่ไปเจียวต่อ
ไข่ไปเจียว
เป็นไงบรรยากาศวันนี้
ไข่ไปเจียว
บรรยากาศหลัง
กบมาแล้ว
เตรียมร้อนเลย
บรรยากาศ นั่งเด็ดตะแคร่บัดนี้
แซ่บมาก
มีตาดำ
ลวกปากเว้ย
แซ่บบ่กัดปล่อย
บรรยากาศคอกวัวพี่น้อง เห็นแล้วกินขาคอกวัวเลย คลิปนี้ก็สั้นดีแล้วพี่น้อง
มาไปเอามาห่วย ปัดน้ำ